ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายโยธินสังเกตดีครับ
อ้าวเดี๋ยวใช้ไม้หน่อย อ่ะเข้ามาลูกเข้ามาเดี๋ยวคุณแม่ร้อน
คุณแม่มายืนด้วยนะครับ คุณแม่
ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม้ดังไหมอาจารย์เอ็กซ์ไม้ดังไหมพูดสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ โอเค ชื่อ ชื่ออะไรครับ
นายโยธินสังเกตดีครับ
ทำงานที่ไหนครับ
ทำงานที่โตชิบ้าครับ
ฮะ
ทำงานที่โตชิบ้าครับ
ทำที่โตชิบะเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เอ่อ เฉลี่ยก็ประมาณหมื่นแปดถึงหมื่นเจ็ดประมาณ
โอ้โหหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเลย คุณแม่ดีใจไหมคะ
ดีใจจ้ะ
ลูกชายเหรอคะ
หลานจ้ะ
หลานมาดูแลหลาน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 คุณยาย
จ้ะ
หลานยาย ได้เงินเดือนหมื่นเจ็ดแล้ว ได้ส่งไปให้ใช้ไหมส่งเงินไปให้หลานหลานใช้ไหม
ส่งบ่ได้ส่งแต่ให้เพิ่นรับผิดชอบค่าเทอมแม่บ่ได้เสียจ้ะ
โอ้โห รับผิดชอบตัวเองแล้ว ดีใจไหมคะ
ดีใจจ้ะ
อายุแค่สิบกว่าปียังไม่ถึงยี่สิบเลย รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ไปได้ยังไงลูก
เอ่อ วิไลส่งไปครับ
บริษัทอะไรลูก โรงงาน
เอ่อ โรงงานโตชิบ้าครับ เป็นโรงงาน
อ๋อ ที่จังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีครับ
กลัวไหมตอนไปที่แรกๆไม่กลัวพร้อมที่จะไป
กลัวครับ ครับ
เลือกเรียนสายนี้เพื่อที่จะไปเรียนต่อ มาเรียนต่อสายนี้เพื่อไปทำงาน
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ มีความตั้งใจและคาดหวังไหมว่ามาแรก ๆ แล้วเขาจะส่งไปจริง ๆ
ความคาดหวังครับว่าจะได้ไปจริง
มีความคาดหวัง ได้ไปจริง ๆ แล้วคิดไม่คิดว่ามาแล้วจะได้คัดเลือกให้ไปไหมหรือว่าไม่ได้เนี่ยไม่น่าจะได้ไปโดนหลอกหรือเปล่า
ๆ ยังไงก็ต้องไปให้ได้ครับ
โอ้โห มีความมั่นใจในสถาบันนะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีความมั่นใจในสถาบันนะคะ
ได้แล้วก็มีความมั่นใจในสถาบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสงครามนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวติดตามที่ YouTube นะลูกนะ เดี๋ยวลง YouTube เพื่อประชาสัมพันธ์นะลูกนะ บอกน้องๆนะ
เจ็ดถึงหมื่นแปดนะครับ
ค่ะ มีโอทีเพิ่มไหม
อ่า มีครับ
มีโอทีเพิ่มอีก ว้าว ขยันขยันตอบปวสไหมลูก
อ่าบวสครับตอน
ต้องต่อแน่นอนอ๋อตอนนี้เป็นนักศึกษาปวสแล้ว โอเค ยอดเยี่ยมมากค่ะลูก พยายามนะคะ เรียนต่อปริญญาตรีให้โอกาสตัวเอง
ขอบคุณครับ
แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วเราเป็นหัวหน้างานเงินเดือนก็สูงขึ้น
ครับครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นักศึกษาจะบูมให้สักหน่อยครับ